ธุสาธุอนุโมทามิ
ตอนนี้เราอยู่ที่
และก็ ป้าคำใส ฮาดา ร่วมทำบุญในครั้งนี้เป็นจำนวนเงินอีกสามร้อยบาทสาธ
บ้านกกอกนะทุกคนนะ ตอนนี้ กำลังเตรียุมของที่จะ
สาธุสาธุอนุโมทาม
ทำ พิธี ตอนเย็น
ิ อ่าและก็ทาง ครูหลอด เสียงคำ เสียงคำ
เออเพิ่นเตรียมงานบักใหญ่เลยมั้งนะ
ร่วม อนุโมทนาเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทสาธุ สาธุสาธุขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเด้อ ขอให้ได้เงิน อ่าเต็มถาดเต็มถงเด้อขอให้ได้เงินเต็มกับเผากับเข่าเต็มล้านนั่งอยู่ในบ้าน อ่าใต้ตารางใต้เฮือนก็ขอให้มีแต่ช้างมาว่าควายเนาะให้ได้ครบเมิดสมบัติพัสถานรถล่ารถยันมาขอให้ได้ขี่รถจักรยานนี่ให้ได้คันละแสนแหวนนั่นขอให้ได้เป็นแหวนทองคำขอให้เจ้าได้เป็นผู้นำระดับประเทศเด้อสาธ
ตอนนี้เวลา กำลังช่วยกันเตรียมจัด พิธีบายพิธี
ุ อ่านี่ก็เป็นยูทูบเบอร์เช่นเดียวกันนะครับ
บวงสรวง
ช่องครูหลอด อ่าเสียงคำเนาะอันนี้ท่านก็ร่วม